สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องโอ๋ชัยวัฒชาแนลนะครับโอ้จำชื่อช่องไม่ได้สักที วันนี้เราก็มาเปิดตัวกันในรถก็ไม่มีอะไรอีกแล้วครับเราก็จะขับรถไปรีวิวเส้นทางให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ วันนี้ผมก็จะไปรีวิวเส้นทาง ถนนกาญจนาภิเษกนะครับช่วงระหว่างออกจากด่านบางขุนเทียนนะครับมุ่งหน้าไปสู่บางแค แล้วก็ ถนนบรมแล้วก็ออกไปมุ่งหน้าบางบัวทองนะครับ ผมมีจุดมุ่งหมายที่ จะไปสะพานนนทบุรีนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายมาให้ดูกันว่าระหว่างทางนั้นมีการก่อสร้างมีอุปสรรคอะไรในการเดินทางหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวทุกคนคอยติดตามกันนะครับว่าเส้นทางที่เราจะเดินทางนั้นจะมีอุปสรรคหรือไม่ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับผมไป วันนี้อากาศปลอดโปร่งเลยนะครับ โอ้หน้าด่านเหมือนจะไม่ติดนะครับวันนี้ นี่ครับถ้าใครจะออก บางปะอินบางแคนะครับก็ให้ชิดขวาไว้นะครับสองเลนขวาไปเลยถ้าใครจะออก สมุทรสาครดาวคะนองก็ให้เตรียม ชิดซ้ายไปเลยนะครับตั้งแต่กมสิบสองนะครับเป็นต้นไปนะครับเพื่อเราจะไม่ต้องมาติดหน้าด่านนะครับไม่ต้องสลับกันไปสลับกันมานะครับ อ่าวันนี้โล่งนะครับหน้าด่านไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ เป็นโชคดีของเรานะครับปกติก็จะติดยาวเป็น กิโลกิโลนะครับ ช่วงเย็นวันนี้เราก็มาถึง ด่านทางออกก็ เก้าโมงสี่สิบห้านะครับ ใช้เวลาจากบางปูมาถึง บางขุนเทียน ก็ประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับ เนี่ยนะครับ ออกบางแคแล้วก็ชิดขวาสุดไปเลยนะรถเล็กนะครับ ขวาสุดไปเลยนี่ เตรียมตัวเข้าด่านจ่ายตังค์นะครับ ถึงตรงนี้ก็บอกอีกทีนะครับเตรียมเงินให้พอดีนะครับ เพื่อ เจ้าหน้าที่เขาจะได้ไม่ต้องทอนตังค์เยอะนะครับ ถ้าจะขึ้นทางด่วนรู้อยู่แล้วว่าจะขึ้นก็ให้ แลกตังค์มาเลยนะครับแบงค์ย่อยมาได้ครับ ถ้าขึ้นจากช้างสามเสียนก็สี่สิบบาทนะครับจากศรีนครินทร์สี่สิบห้าบาทนะครับ เตรียมให้พร้อมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอไปเสร็จด้วยครับผม ขอบคุณครับ จ่ายตังค์ขอใบเสร็จเรียบร้อยครับ มุ่งหน้าต่อไป บางปะอินบางแคแต่เราจะไปออกถนนสามสี่ห้านะครับ ช่วงนี้ก็ ยังมีการทำถนนอยู่นะครับ ก่อสร้างถนนอยู่พื้นผิวจราจร เราก็ชิดขวาให้สุดเลย เพราะว่าเขาทำทางเบี่ยงไว้ถ้า จะออกบางบอนเอกชัยก็ให้เตรียมชิดซ้ายนะครับ ช่วงขึ้นสะพานตรงนี้นะครับ ถ้าใครจะออกถนนเอกชัยบางบอน หรือเส้นสามสองสี่สองนะครับหมายเลขถนนนะครับสามสองสี่สองเอกชัยบางบอนสมุทรสาครก็ไปได้นะครับเส้นนี้ สามสองสี่สองนะครับ ผมจะไปสมุทรสาครผมก็ เลี่ยง ถนนพระรามสองก็มาออกเส้นถนนเอกชัยบางบอนนี่แหละครับ ไปกันต่อครับ มีทางการก่อสร้างเป็นระยะนะครับ นี่ครับข้างหน้าก็ถ้าออกซ้ายไปก็จะเป็นถนนเอกชัยบางบอนนะครับมุ่งหน้าไปก็เพชรเกษมนะครับ ยังมีการปรับปรุงพื้นผิวถนนนะครับช่วงนี้ ก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่ที่เห็นดำๆนี่เลนขวาสุดนะครับที่เขาปรับปรุงถนนใหม่นะครับเปิดให้ใช้แล้วนะครับ เลนขวาสุดนะครับ ตอนนี้เขาก็ไปทำ เลนกลางแล้วนะครับ ปรับปรุงใหม่นี่ระวังนะครับตรงนี้เป็นกลวยนะครับตั้งให้แยก เหลือเลนขวาสุดเลนเดียวครับแล้วก็แยกไปทางซ้าย ออกถนน กัลปพฤกษ์นะครับไปทะลุถนนราชพฤกษ์นะครับ แต่เราก็จะมีเบี่ยงซ้ายเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าปิดเลนขวาสุดอีกทีนะครับ ก็เนี่ยครับเป็นการก่อสร้างอยู่นะครับก็ระมัดระวังนะครับช่วง ออกจากด่านบางขุนเทียนมานะครับ นู่นนะครับทำก่อสร้างยาวไปถึงถนน เพชรเกษมเลยนะครับถึงบางแคนู่นนะครับเดอะมอลล์บางแคนู่นแหละครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ยังมีการ ปรับปรุงพื้นผิวถนน ก็เกือบทุกเส้นนะครับที่ผมวิ่งผ่านนี่ก็ก็จะมีการก่อสร้างเกือบทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับที่ได้รับชมคลิปนี้ก็ ถ้าจะเดินทางผ่านก็ให้เตรียมตัวนะครับ กะระยะเวลาให้ดีนะครับ ถ้าเราจะเดินทาง ไปไหนมาไหนนะครับ ก็ให้ดูเลือกเส้นทางที่เหมาะสม ตอนนี้ก็มีการชะลอตัวนะครับช่วงนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็น ถนนกาลปพฤกษ์นะครับ ลงมาบรรจบกับถนนกาญจนานะครับ ช่วงออกมาจาก กาลปพฤกษ์นะครับ มันก็จะชะลอตัวนะครับแล้วก็จะ มีเบี่ยงขวาเข้า กาญจนาแล้วก็จะมีเบี่ยงซ้ายออก ทางคู่ขนานนะครับก็ทำให้การจราจรช่วงนี้ก็ชะลอตัวนะครับ เส้นนี้ผมว่าถ้ามากลางวันไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามากลางคืนนี้ผมไม่แน่ใจว่า จะมืดแล้วจะมองเห็นพวกเครื่องหมายการก่อสร้างนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ากลางคืนผมก็ไม่ค่อยได้ขับเส้นนี้ถ้าใคร เคยผ่านช่วงกลางคืนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ช่วง ถนนกาญจนาออกมาจากด่านบางขุนเทียนนะครับ ก่อนถึงบางแคนะครับ กลางคืนไม่รู้สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ จะอันตรายหรือเปล่ามืดหรือเปล่าแสงสว่างมีเพียงพอหรือไม่นั้นก็ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับกลางวันก็พอจะเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ในการก่อสร้างอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างรถเยอะนะครับ ไม่สามารถใช้ความเร็วได้นะครับก็ไม่น่าจะอันตรายมากนะครับ แต่กลางคืนนะครับรถโล่งๆครับ ผมเป็นห่วงตรงนั้นมากเลยครับ กลัวแบบคนไม่รู้จักทางแล้วมาแบบเต็มที่ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับถ้า เราขับรถโดยการ ใช้ความเร็วนะครับ ก็โปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับ นี่ครับ ก็จะใกล้ถึงทางออก เพชรเกษมแล้วครับหรือว่าบางแคนะครับที่ทุกคนเรียกกันนะครับ ดีนะครับผมขับตามคันนี้ไม่ต้องเซ็นเซอร์ป้ายทะเบียนเลยครับเพราะว่าเขาเซ็นเซอร์เองโดยอัตโนมัติ ผ้าใบคลุมมายันป้ายทะเบียนนะครับคันนี้ ก็ไม่ต้องให้ผมต้องตัดต่อยากครับ ไม่ต้องมีการเซ็นเซอร์นะครับ ให้พี่แกขับนำไปเลยครับ นี่ครับ ก็ถ้าเบี่ยงซ้ายออกก็จะไปนครปฐมครับบางแคนะครับ แต่เราก็จะมุ่งหน้าบางบัวทองนะครับ เราก็วิ่งขวาต่อไปนะครับ นี่ครับ ปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับถนนบรมนะครับแล้วก็ ตรงไปครับผม นี่ครับทำมาตรงจนถึงสะพานนี้นะครับ สะพานข้าม ถนนเพชรเกษมนะครับตรงนี้ จุดสิ้นสุดการก่อสร้างถึงตรงนี้เลยครับ ข้างล่างนี้เขาเรียกหมวดการทางนะครับ หมวดการทางบางแคหรืออะไรสักอย่างนะครับข้างล่าง อ่าเรา หมดจุดสิ้นสุดแล้วก็ใช้ความเร็วเพิ่มขึ้นได้นะครับ ช่วงนี้ ทีนี้เราก็จะ เตรียมตัวเข้า ซ้ายหน่อยนะครับเพราะเราจะวิ่งขวายาวไปก็ ไม่ดีนะครับ ขอเข้าซ้ายก่อนนะครับ นี่นะครับพอเราขับมาเลยบางแคมาแล้วเราก็ตามป้ายเลยครับบางใหญ่บางบัวทองบางปะอินครับตรงไปเลยครับ ตามป้ายเลย ออกจากตรงนี้พื้นผิวถนนก็ถือว่าเรียบนะครับไม่มีการก่อสร้างแล้ว ก็ถือว่าโอเคครับ ใช้ความเร็วได้ มาตรฐาน ก็ร้อยไม่เกินร้อยยี่นะครับมาตรฐาน เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีกำหนดนะครับมีป้ายบอก บางทีก็จะเขียนบนพื้นผิวถนนนะครับเนี่ยถ้าเลนขวาสุดก็วิ่งความเร็วก็ร้อยยี่สิบห้ามต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าเลนกลางเราก็อยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลนซ้ายสุดก็ประมาณ แปดสิบนะครับ รถบรรทุกนะครับก็เนี่ยวิ่งตามวงกลม กำหนดความเร็วได้เลยครับ พี่ใหญ่ขอทางเลนขวาสุดมีการก่อสร้างนะครับ ช่วงนี้ มีการก่อสร้างทาสีสะพานนะครับ สะพานข้ามคลอง ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเบี่ยงซ้ายออกจรัญสนิทวงศ์นะครับ หรือว่าเส้นนี้ก็เรียกว่าพานนกพุทธมณฑลนะครับถ้าเบี่ยงซ้ายออกไปนะครับ ตอนนี้เส้น ข้ามถนนกาญจนาจากพานนกไปพุทธมณฑลตอนนี้ก็เสร็จไปช่วงหนึ่งแล้วครับจากฝั่งจรัญสนิทวงศ์นะครับข้ามไปก็ลงถึงเส้นพุทธมณฑลสายสองก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับเนี่ยเส้นข้างบนนี่ครับ ที่อยู่ข้างบนนะครับจะพาดผ่านมาจากฝั่ง จรัญสนิทวงศ์ครับหรือว่าพันนบนะครับ วิ่งข้ามไปพุทธมณฑลนะครับเขาก็มีโครงการวิ่งไปถึงพุทธมณฑลสายสี่ครับแต่ตอนนี้ถึงสายสองแล้วนะครับ สายสามกำลังก่อสร้างอยู่ครับ อ่ามีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปกติถ้า ผมจะไปเส้นสามสี่ห้านะครับผมก็จะเลี่ยง เลี่ยงเส้นบางใหญ่นะครับผมจะไม่ออกไปถึงนู่นนะครับผมจะเลี่ยงออกไปเส้นถนนบรมแล้วก็ไปตัดเส้นราชพฤกษ์นะครับวิ่งเส้นข้างในนะครับแล้วก็ไปตัดเส้นสามสี่ห้าอีกทีแต่วันนี้ผมทำเพื่อ แฟนคลับนะครับทุกท่านนะครับไปถ่ายทำให้ดูว่าอ่าเส้นบางใหญ่ที่เขาทำการก่อสร้างมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนาอยู่เนี่ยรถจะติดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายกันมาให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวทุกท่านจะได้ดูกันว่าการจราจรเป็นยังไงบ้างการก่อสร้างไปถึงไหนบ้างเดี๋ยวเราไปตามดูกันครับ เพื่อแฟนๆทุกท่านนะครับวันนี้ ที่กดติดตามช่องผมนะครับทั้งมาใหม่มาเก่าก็ขอขอบคุณมากนะครับ ผมก็จะทำตามใจแฟนๆนะครับให้ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างการจราจรช่วง บางใหญ่ไปถึงบางบัวทองนะครับ มีการติดขัดมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเป็นการก่อสร้างนะครับ แครายบางบัวทองสุพรรณบุรี ตรงไป แล้วก็ข้ามคลองมหาสวัสดิ์นะครับตอนนี้ อยู่บนถนน หมายเลขเก้าหรือถนนกาญจนาภิเษกนะครับกมที่สามสิบสองนะครับตอนนี้ พอข้ามสะพานตรงนี้มาปุ๊บเราก็จะข้ามเขตเข้าสู่จังหวัดนนทบุรีแล้วนะครับ มาแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่นนทบุรีนะครับ ตอนนี้ที่ขับมานี้เราก็ผ่านมาสามจังหวัดแล้วนะครับ สมุทรปราการกรุงเทพมหานครแล้วก็นนทบุรี เป็นจังหวัดที่ร้อนที่สุดนะครับ เพราะว่านนทบุรีนะครับถ้าฝรั่งมาเขาก็จะร้อนมากนะครับจังหวัดนี้ <laughs> ขำๆกันไปนะครับทุกท่านคลายเครียดนะครับระหว่างการเดินทาง ก็วันนี้ก็ถือว่าการจราจรก็ โล่งๆนะครับไม่ถือว่าติดขัดมากนะครับ ถ้าเราวิ่งขึ้นทางด่วน ศรีรัตน์ อุดรรัชยาเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้พี่ใหญ่ พี่ใหญ่มาเร็วเหลือเกิน อ่ะทุกคน รู้ไหมครับว่าเส้นวงแหวนทำไมเขาถึงเรียกวงแหวนนะครับ บางคนก็รู้แล้วบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่าเท่าที่ผมรู้ให้ฟังเหมือนกันครับ ก็เส้นวงแหวนนี้เป็นวงแหวนรอบนอกนะครับเขาจะเรียกวงแหวนรอบนอกมีทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกนะครับมันจะเป็นวงแหวนที่เป็นถนนวงแหวนที่วิ่งรอบเขตกรุงเทพนะครับหรือเขตปริมณฑลนะครับ มันจะเป็นวงวงแหวนเลยแหละถ้าคุณไป search Google ดูนะครับเส้นนี้หมายเลขเก้านะครับมันจะมีทั้งสองฝั่งนะครับจุดเริ่มต้นก็จาก ถนนบางนานะครับช่วงบางนาแล้วก็ ถ้าฝั่งตะวันออกก็จะวิ่งไปทาง รามคำแหงออกไปลำลูกกาไป ธัญบุรี ออก วังน้อยนะครับนั่นเขาเรียกว่าเส้นวงแหวนฝั่งตะวันออกนะครับก็เส้นหมายเลขเก้าเหมือนกันนะครับถ้าใครมาจากฝั่งทางภาคอีสานภาคเหนือนะครับจาก อยุธยานะครับเข้ามาก็จะเจอเส้นกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้านะครับแล้วก็จะมาออกตรง สุวรรณภูมิได้แล้วก็ออก บางนาได้นะครับตรงนั้นนะครับคือเส้นวงแหวนตะวันออกส่วนฝั่งนี้หมายเลขเก้าออกมาทาง บางขุนเทียนนะครับ บางขุนเทียนบางแค แล้วก็บางบัวทองบางปะอินนะครับก็จะเป็นเส้นวงแหวนฝั่งตะวันตกนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆที่ผมรู้มาเพราะว่าผมเคยวิ่งมาแล้วครับครบวงแหวนแล้วครับการส่งงานของผมนะครับมีครั้งหนึ่งครับผมวิ่งครบเลยครบวงแหวนเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเคยวิ่งบ้างแล้วครับ จากฝั่งตะวันออกนะครับ มาฝั่งตะวันตกแล้วก็อ้อมฝั่งตะวันออกมาบรรจบกันจนถึงบางนาทีนะครับผมเคยวิ่งมาแล้วนะครับใช้เวลาก็ประมาณหนึ่งวันเต็มๆนะครับแปดชั่วโมงครับทั้งวิ่งส่งงานด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับความรู้คร่าวๆเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับที่นำมาฝากกันนี่นะครับตอนนี้เราก็ถึงจุดเริ่มต้นการก่อสร้าง มอเตอร์เวย์ บางใหญ่กาญจนบุรีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะถึงถึงช่วง บางใหญ่หรือช่วงเซ็นทรัลเกตเวย์นะครับ นี่ครับเราจะเห็นว่ามีการ เริ่มการก่อสร้างครับ มีสะพานทางขึ้นวงแหวน วันนี้ก็เออรถไม่ติดนะครับ โล่งๆดีเหมือนกันหรือว่าเขาหยุดการทำงานหรือเปล่าครับวันนี้ ปกติรถจะติดมากกันเลยนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ หรือว่าเขาเทเสาอะไรเรียบร้อยแล้วก็เลยไม่ติดครับ อ่าปกติจะติด ก็ถือว่าโชคดีไปครับวันนี้ เราก็ทำเวลาได้ดี จากออกจากด่านมา เก้าโมงสี่สิบห้า ตอนนี้ สิบโมงสิบนาทีนะครับใช้เวลา ก็ประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับ ถึงบางใหญ่แล้วนะครับเซ็นทรัลเกตเวย์นะครับ ก็ถือว่าใช้เวลาได้ดีครับวันนี้ อ่าเรายังอยู่ด้วยกันนะครับกับคนหลังพวงมาลัย เราผ่านเซ็นทรัลเกตเวย์มาแล้ว ฝั่งขาออกก็ถือว่าโล่งครับแต่ขาเข้าก็จะติดนะครับช่วงนี้รถก็จะชะลอตัวนะครับฝั่งขวามือของเรานะครับฝั่งขาเข้า ก็มีการชะลอตัวนะครับเคลื่อนรถได้ช้านะครับเป็นปกตินะครับทั้งช่วงเช้าช่วงเย็นเลยครับช่วงนี้หน้าเซ็นทรัลเกตเวย์นะครับจะติดเป็นประจำส่วนมากผมก็จะเลี่ยงนะครับถ้าจะเข้าไปกรุงเทพผมจะเลี่ยงวิ่งเส้นราชพฤกษ์นะครับข้างในนะครับ ก็เป็นบางวันนะครับเป็นบางกรณี ถ้า ฝั่งนี้โล่งก็วิ่งข้างนอกนะครับถ้าไม่โล่งก็วิ่งข้างในก็แล้วแต่เราจะปรับเปลี่ยนการเดินทางของเรานะครับจุดหมายเดียวกันนะครับแต่เราสามารถเลือกได้หลายเส้นทางนะครับ ขณะนี้เราก็จะ ถึงทางออกถ้าชิดซ้ายก็ออกอำเภอไทรน้อยนะครับ แต่เราก็ยังจะไม่ออกนะครับเราก็จะมุ่งหน้าไปบางปะอินต่อไปนะครับ เราจะไปออกเส้น สามสี่ห้านะครับ สะพานข้ามคลองตรงนี้ก็ ปรับปรุงมาแล้วนะครับ รอบหนึ่ง ช่วงที่ปรับปรุงก็รถติดพอสมควรนะครับ ปรับปรุงเป็นพื้นคอนกรีตแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ สะพานข้ามคลองพิมลอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ มาบ่อยแต่ก็ไม่ค่อยจำชื่อถนนเอาเป็นอะไรกันนะครับสองคันนั้นมีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับ จะปาดกันแล้วครับ ข้างหน้าเราเหมือนจะมีเหลืองนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่าแยกย้ายครับต่างคนต่างไปนะครับ หวาดเสียวนิดหน่อยนะครับ เกือบจะได้เกิดเหตุระทึกกันแล้วนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นไซกวยเอ้ยบางกรวยไซน้อยนะ ใต้สะพานก็มีด่านค่ายลูกเสือนะครับ ตั้งแล้ว ถ้าใครมาไม่พร้อมก็โปรดระมัดระวัง ตรงนี้ตั้งบ่อยนะครับค่ายลูกเสือตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เบี่ยงซ้ายออกเลยครับผม ถ้าออกซ้ายสุดก็สุพรรณบุรี ชัยนาทออกเส้นเหนือได้นะครับ ไปทาง ภาคเหนือได้นะครับ เลี่ยงทางสายเอเชียได้นะครับ เส้นนี้ผมก็เคยวิ่งนะครับ ออกสุพรรณเข้านครสวรรค์ไปนู่นนะครับ อุตรดิตถ์แพร่น่านก็ว่ากันไปนะครับ แต่เราก็จะไปปทุมนะครับ ออกจากเส้นหลักมาแล้วนะครับ ก็ เราก็เบี่ยงขวาไปทางปทุมบางปะอินนะครับ ถ้าซ้ายสุดก็จะไปสุพรรณนะครับผม ตรงนี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จยังไม่น่าจะถึง สองปีดีครับ ตรงวงแหวนตรงนี้นะครับ แต่ก่อนต้องกลับรถนะครับ ถ้าใครจะเข้าปทุมนะครับ ผมมาวิ่งใหม่ๆยังงงอยู่เลยนะครับ เปิด จี พี เอส มาบอกให้กลับรถผมก็กลับรถข้างหน้านะครับ แต่รถผมเป็นตู้สูงนะครับ ตู้ทึบ บอกให้กลับรถใต้สะพานผมก็กลับนะครับ รถชนครับ ตู้เกือบพัง <laughs> นี่นะครับ ถ้าเรามาใหม่ๆเปิด จี พี เอส อย่างเดียวไม่รู้ว่าเป็น ถนนเป็นยังไงมันก็จะตาม จี พี เอส อย่างเดียวนะครับ มันอันตรายเหมือนกันนะครับ บางคนก็ตกน้ำตกท่าไปก็มีนะครับ เปิด Google Map หรือว่า จี พี เอส นะครับ ถ้าเราไม่รู้จากเส้นทางเลยก็อันตรายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายให้ดูเห็นๆเลยนะครับว่า สภาพถนนจะเป็นอะไรยังไงนะครับเนี่ยพอจะนึกภาพออกบ้างนะครับ ดูแล้วก็จะพอมีประโยชน์บ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปที่ผมทำนี้มีประโยชน์นะครับ ถ้าไม่มีประโยชน์ก็ลบทิ้งไปเลยครับ ไม่ต้องดูแล้วครับ ลบไปเลยครับ ลบแอปไปด้วย ไม่ต้องดูแล้ว YouTube <laughs> อ่าเราก็เข้าสู่สามสี่ห้าครับ มุ่งหน้าสู่ รังสิต นครนายกต่อไปครับผม มาแล้วเส้นสามสี่ห้า เมื่อก่อนก็ได้ยินแต่ชื่อเหมือนกันครับถนนอะไรสามสี่ห้ามันนับเรียงเลขอะไรกันเนี่ย นึกว่าเล่นไฮโล เนี่ยพอมาวิ่งเองก็ได้รู้ว่าเส้นสามสี่ห้าคือเส้นรังสิต สุพรรณนะครับ ไปกันต่อเป็นยังไงกันบ้างครับ การเดินทางมาถึงถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับรถไม่ติดนะครับวันนี้ก็ส่งงานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ขอตัวไปส่งงานอีกที่นะครับเดี๋ยวยังไง ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ คลิปการเดินทางแนะนำเส้นทาง แนะนำ ยันพื้นถนนนะครับแล้วก็อุปสรรคในการเดินทาง อะไรยังไงนะครับถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ด้วยนะครับ เอาไว้ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะหาเส้นทางที่ทุกคนอาจจะรู้ชื่อแต่ไม่รู้ว่า มีสภาพ การจราจรเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเอาไว้ คลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ